ในคลิปนี้นะครับเราจะมาช่วยแฟนด้วยการแปลงร่างเป็น เดอะฮัค นะครับซึ่งในคลิปนี้เราไม่มี mod เดอะฮัค นะครับจะใช้เป็น skin แทนในคลิปผมช่วยหวานเก็บผลไม้ด้วยนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม
お楽しみはこれからだ。
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็
俺だけの時間だぜ。
ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเอาชีวิตรอดใน mod ของ Hero นั่นเองนะคะทุกคนก็คือวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดคนเดียวนะคะย้ำคนเดียวนะคะทุกคนแบบไม่อยากแบบว่ามาเล่นกับการหรือว่าเล่นกับ
<laughs> คนเดียว นี่โดจู
อะไรแล้วนะคะทุกคนมันจะแบบเอาชีวิตรอดคนเดียว
โดจูโดจูโดจูเว้อเว้อเว้อ
แบบโซโล่
น้องคนดีกว่าทุกคนจะไม่หวานเห็นนะครับ
จะดีกว่านะคะทุกคนแบบสบายใจกว่าไม่ต้องมาแบบช่วยตัดไม้ช่วยหาอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
เราแบบเราดูแลตัวเองได้ไงทุกคนอะไรอย่างนั้นนะคะทุกคนก็นั่นแหละเราจะมาเอาชีวิตรอดคนเดียวเริ่มจากการตัดไม้นะคะทุกคน
เหมือนแค้นมาจากคลิปที่แล้วหรือเปล่า
แล้วเราก็จะไปคราฟกล่องคราฟพวกอุปกรณ์แล้วก็พวกแบบว่าเขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์ในการสร้างบ้านนะคะทุกคนพวกทรายเอาไปทำกระจกอะไรอย่างนี้
นี่ตัดเดี๋ยวผมจะช่วยพี่หวานนะครับ จิ๊บนี่ช่วยหาไม้ช่วยหาไม้ คือแม่ทำคลิปช่วยมันนานมากเลยนะครับ
มาเราจะเริ่มขุดไม้ก่อนเราก็จะมาคราฟมาทำเป็นเดี๋ยวนะอ๋อทำไมมี65เอ้ย64อันน่ะ
เฮ้ยโยนให้ไม่ใช่เหรอวะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กก็ฉันช่วยเธอไงล่ะกิ๊ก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 
มาจากไหนอะ เอ้า อะไรวะ
เฮ้ยงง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 
หวานว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะทุกคน
เรื่องแปลกๆ
ว่าแปลกไหมหวานว่าแปลกแต่ว่าหวานอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวจริงๆนะแบบแปลกว่ะ
มอบความรักให้แล้วกันทุกคน
ไม่ใช่หรอกมั้งคือหวานกดการอยู่ทุกคนตั้งแต่แบบวันนั้นอะหวานไม่ได้คุยกับการเลยนะทุกคน
ความรักแบบ เรนโบว์นะครับความรักเรนโบว์
แล้วแบบการไม่น่าจะเข้ามาในเซิร์ฟได้อะเอาแล้วอะไร
นี่ความรักเรนโบว์
อันนี้คืออะไรเนี่ยมันคือ
นี่ความรักแบบเรนโบว์มันต้องกดที่ขวาปะ
เราขุดยากจังวะอะไรเนี่ยเอ้า
มัน น่าต้องกดที่ขวานะไอเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยังไม่สุกนะทุก
อะไรเนี่ย
คน
LGBT heart
มันเป็นมอดแบบมอดอาหารนะครับ
หัวใจ หัวใจของ
เนี่ยกดที่ขวาไม่ได้มันยังไม่สุกนะ
เขาเรียกอะไรอะหวานจำไม่ได้อะมันย่อมาจาก
นี่ทุเรียนปะ
อะไรอะทุกคนแต่น่าจะเป็นพวกแบบว่า
มันยังไม่โตทุกคนมันต้องทำไงให้โตอ่ะ
เขาเรียกอะไรอะเพศแบบหลายๆเพศนะคะทุกคนเพศทางเลือกใช่ เอ้ยแล้วเป็นหัวใจแบบว่าสายรุ้งด้วยนะทุกคน
โบนมิล เฮ้ยเดี๋ยวเดินมาสิ
สวยดีระวางได้ไหมเนี่ย
โอเคนี่โตแล้วเห็นปะ
วางไม่ได้น่าจะแบบเป็นอีโมจิเฉยๆทุกคน
กดที่ขวาอ๋อนี่ไง
เนี่ย มา เราเอ้ยอะไรนะอะไรอะอะไรอะเอ้ยใช่ตรงที่มันแบบว่ามีกล่องอยู่ข้างล่างปะแต่ว่ามันจะมีไอ้
ตัวอะไรเอ่ย
ตัว น่ากลัวน่ากลัวออกมาทุกคน
โอ้ย มันเป็นลูกไฟลอยได้
ไม่ใช่ตัวน่ากลัวนั่นน่ะมันจะเป็นเหมือน
ไม่ต้องห่วงทุกคนผมคือเดอะฮักนะครับ
ก้อน อะไรสักอย่างเราอย่าไปใกล้ดีกว่าเพราะมันแรงมากทุกคนเฮ้ยมีแอปเปิ้ลด้วยเรากินได้ไหมเนี่ย
ผมตีแรงมาก อะไรเนี่ยมันขึ้นบอกว่าอะไรเนี่ยมันไม่มี
ขุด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 
อะไรเอ่ย
ขอแอปเปิ้ลหน่อย
มันต้องมีสิ
ไม่ได้กินได้
เอ้าไม่ครับสเต็ง
โอ้โหทุกคนสภาพนี้กินไม่ได้แล้วมั้งเอามาทำแบบโชว์เฉยๆหรือเปล่า
10,000 นี
แหมไม่เป็นไรทุกคนเราพวกวัชพืชอะไรงี้กินก็นี่
่ มันกินได้นะทุกคนไอเนี่ยไอนี่คือเงาะใช่ปะ
อันนี้ก็เป็นอาหารนะทุกคนมีพวกแบบผลไม้หลายๆอย่างพวกผักก็มีนะพวกแบล็คเบอร์รี่พวก
นี่ อ๋อนี่มันโกสเบอร์รี่ไม่ใช่ทุเรียน
แตงกวาอะไรเงี้ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
นี่ไป
อันนี้เอ้ยเดี๋ยว อะไรอะนึกว่าแกะมากินหญ้าสิแต่ไม่เห็นมีแกะแล้วเมื่อกี้เสียงหญ้ามาจากไหนวะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว แปลงร่างเป็น
เริ่มแปลกๆแล้วทุกคน
เดอะฮักเลยดีไหมทุกคน
มาชีวิตเราคนเดียวจะเงาๆหน่อยนะทุกคนถึงจะเหงาแต่เราก็ยังสบายใจใช่ไหมล่ะทุกคน
นี่ผมจะแปลงร่างเดอะฮักเลยดีกว่าทุกคน อาจจะน่าเบื่อนะทุกคนแรกๆอ่ะ
ไม่ต้องมาแบบว่า เฮ้ย ทุกคน
ไม่ค่อยมีอะไรให้แกล้งครับคอนเทนต์ช่วยแกล้ง
ยังพูดเรื่องคลิปหวานยังหมั่นไส้อยู่เลย ก็นั่นแหละทุกคน
อู้เดอะฮักมาแล้ว
ทุกคนอยากให้หวานทำคลิปอะไรอ่ะ
นี่หวานจะเห็นหรือเปล่า
แบบว่าคลิปเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นเขียวๆ
อู
ใครอ่ะ
้
เดอะฮัก
อร่อยมาก
อู้อร่อยมาก เฮ้ยเดอะฮักนี่ทุกคนโหดูกล้ามเขาสิเป็นมัดเป็นมัดเลยทุกคน
ราสเบอร์รี่อร่อยมากเลย
อุ้ยเขียวอือเขียวอือเลย
<laughs> นี่กระโดดลงมา
เฮ้ยแล้ว เดอะฮักเขาชื่อด็อกเตอร์อะไรวะ จำไม่ได้วะ
ตูม <coughs> เดอะฮักคือด็อกเตอร์ทุกคนคือผมไม่รู้จักกันไม่เคยดู
หวานก็เป็นคนจำชื่อไม่ค่อยเก่งด้วยเฮ้ยเขาเห็นเราหรือเปล่าเฮ้ยเขาเห็นเราเหรอไม่เห็นหรอกมั้ง
ต่อยกับกูไม่จิงโจ้
อุ้ยเฮ้ยเขาทำร้ายจิงโจ้
นี่ต่อยกับกูไม่จิงโจ้
เขาทำร้ายจิงโจ้ เฮ้ย
<laughs> จิงโจ้จิงโจ้เซ็ง
เขาเห็นเราไหมอะ เขาบอกอู้อร่อยมากเขากินอะไรอะเราอยากกินมั่งอะเรามีแต่แบล็คเบอร์รี่ แล้วพวกผักพวกอันนี้กระเทียมเฮ้ย
ไม่กินแล้วทุกคนอ่ะไม่กินแล้วให้หวานนะแอบให้หวาน
เขาทำอะไรอะเฮ้ยทุกคนเขาวางไว้ตรงนั้น เขาไปแล้ว อุ้ยอยากกินอะ
ผมจะล่อให้หวานมากินนะครับ
เราไปเอาด้วยไหม เราเข้าไปไกลก่อนแล้วกันเราเข้าไปนู่นนู่นเราก็จะวิ่งไปเฮ้ยทุกคนเข้าไปแล้วฮึบฮึบชึบเฮ้ยทุกคนได้แล้วได้แล้วหนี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 เฮ้ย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 
เหนื่อยจัง
ถ้าเขาตามมาเราค่อยเอาพวกแบล็คเบอร์รี่อะไรให้เขาแล้วกันนะเหนื่อยจัง
เหนื่อยจัง เฮ้ยอาหารของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรทุกคนอาหารของฉันหรือเปล่า
หายไปไหน
หายไปไหนอุ้ยไม่รู้ค่ะไม่รู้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 เราแค่ผ่านทางมาเราแค่มาเก็บวัชพืชแถวนี้
ใครขโมยตายแน่
เฮ้ยทุกคนถ้าเขารู้เขาจะ
นี่พิมพ์ขู่ไป
จับเราเขกไปเนี่ยใครขโมยตายเนี่ยเอาชิปชิปแล้วทุกคนชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้วงั้นเราทิ้งแล้วกันเฮ้ยเราทำลายหลักฐานทุกคนเขาไม่รู้หรอกเฮ้ยเขาไม่รู้หรอกเราทำลายหลักฐานไปแล้วเฮ้ยแล้วมีอันนี้ด้วย
ไหนนี่ไง
ขุดนานๆอย่างนี้ไม่น่าจะกินได้
เจอแล้ว
เฮ้ยอันนี้กินได้
เจอแล้ว
นี่อันนี้กินได้ทุกคน เขา
ทำไมเดินมา
เจอแล้ว เฮ้ยทุกคนดีนะเขาเจอก่อนเออทำไมเดินมาไกลจัง
ไกลจัง
มันน่า จะมีขาเดินมาเองนะดูทรงมันน่าจะเดินมาเองแหละไม่ใช่เราทุกคน
เข้าป่า
เราไม่ได้ทำเราไม่ได้เอา
ไปหาของกินดีกว่า
ใช่ไหมทุกคน
เราทำไมไม่เห็นนะครับ ถ้าเรากด
เข้าป่าไปหาของกินดีกว่าเข้าป่ามาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดอุ้ยตัวเขียวอือกลมกลืนกับป่าอย่างเงี้ยตกใจหมดเลย
ใครนี่ ใครนี่ทำเป็นเพิ่งเจอทุกคน
ใครนี่ สวัสดีค่ะหนูแค่ผ่านทางมานะคะหนูมาหาอาหารในป่าคุณ
กินนี่ไหม
อยากได้สักนิดนะเอาต้นหอมให้ กินนี่ไหมโอ้ยกินค่ะกินเฮ้ยหนูเห็นคุณกินแล้วหนูแบบอยากกินมากหนูก็เลยวิ่งไปขโมย เอ้ยไม่ใช่ค่ะหนู
ฮะ
แบบว่าหนูก็เลยแบบว่าเดินผ่านมาแบบนึกว่าน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้วแหละก็เลยแบบเดินผ่านมานะคะขอบคุณนะคะอุ้ยยำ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 อุ้ยอร่อยมากเลย
<laughs> อ๋อ
มันแบบโอ้โหทุกคนแบบเปรี้ยวๆหวานๆโคตรอร่อยเลยอะแบบขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอากระเทียมให้
ม
<chuckles> เอากระเทียมให้เป็นการตอบแทนนะคะ
ี อีกนะ มีอีกนะเอาไหม
แล้วก็ เอาให้หมดเลย มีอีกนะเอาไหมเอาค่ะเอาเดี๋ยว
เอา
เอาหัวหอมให้ละกันเป็นการตอบแทนนะคะ
นี่ให้นี่ไปกิน
<chuckles> เรามีแค่นี้อะทุกคนแต่เราอยากกินไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมันอร่อยจริงๆนะมันน่าจะแบบมันชื่ออะไรไม่รู้อะยังอ่านไม่ทันเลยเป็นพวกสตรอเบอรี่แบบมิลค์เชคหรือเปล่าวะ
นี่ยอมไปแล้วไม่เห็นหรอ
อายายา เนี่ยเหรอเฮ้ยโหให้โคตรเยอะเลยชื่ออะไรเนี่ยราสเบอร์รี่มิลค์เชคโอ้
เธอ
นมราสเบอร์รี่ทุกคน
ชื่ออี
เป็นแบบปั่นอะไรเงี้ยน่าจะอร่อยสุดๆไปเลย
หยัง เอ้ยพิมพ์ตกอะทุกคน
เธอชื่ออีหยัง ข้าพเจ้าชื่อนาง 4GaNZe หรือสิเอิ้นว่าน้ำหวานก็ได้ <chuckles> เขาบอกว่าอียงอีหยังมาทุกคนเราก็ต้องตอบแบบอีสานอีสานแบบภาษาลาวภาษาอีสานปนๆกันไปทุกคน
สวัสดี สวัสดีน้ำหวาน
โอ้ยคุณเดอะฮักเราหาที่หลบฝนกันดีไหมสวัสดีน้ำหวานสวัสดีค่ะ
ได้ เดี๋ยว
เราหาที่หลบฝนกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเป็นไข้นะ
ฉันสร้างให้นะ
เฮ้ยร้านนี้อะไรเนี่ย แอปเปิลไม่สุกหรือเปล่า
เดี๋ยวฮักมันต้องช่วยคนครับ
เดี๋ยวฉันสร้างให้นะสร้างอะไรคะแบบสามารถสร้างอะไรได้ด้วยเหรอ
สร้างที่หลบฝนไง
คุณมีพละกำลังที่แข็งแกร่งและคุณ มีแบบว่า
นี้เดี๋ยวผมจะสร้างให้ครับคือแบบเดี๋ยวฮักก็ต้องช่วยผู้หญิงนะครับ
มีความสามารถในการสร้างบ้านด้วย โอ้โหทุกคนอุ้ยฟ้าร้องฟ้าร้องน่ากลัว อุ๊ยเอ๊ะเป็นที่หลบฝนชั่วคราวหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูทรง เป็นหลังคา
นี่
แล้วเขาสร้างอะไรเนี่ยเออน่าจะเป็นที่หลบฝนชั่วคราวแหละทุกคน
หล บ
ดูอย่างนี้ละ
ก่อนนะ
หลบก่อนนะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะโหทุกคน
ทำไมเธอน่ารักจังโอ
เดอะฮักนิสัยดีกว่าการเยอะเลยอะ ดี้นะคนนี้เขาช่วยเรา
ยพี่อะเดี๋ยวฮักครับทุกคน
การน่ะไม่ช่วยหวานเลยช่วยแต่น้องโถทีคนนี้ยังช่วยเลยทำไมเธอน่ารักจังเอ้ยขอบคุณค่ะแบบว่าหนูแบบน่ารักแบบแก้มดงแก้มแดงอะไรเพราะว่ากินแบบว่า
อ๋อมะเขือเทศ
มะเขือเทศเยอะนะคะอ่ะนี่หนูเอาให้คุณจะได้แก้มแดงบ้างนะคุณแบบว่าตัวเขียวทั้งตัวคุณกลมกลืนกับป่ามากๆเลยฉันอยากน่ารักบ้างจังคุณต้องกินแบบว่าอันนี้ใส่ค่ะคุณจะได้แบบว่าแก้มแดงน่ารักน่ารัก
ฉันอยากน่ารักบ้างจัง กินอยู่กินอยู่กินอยู่
ขอดูก่อนนะมีอะไรอีก มี sweet potato เราอยากกิน sweet potato เอา potato ให้ละกัน มีอะไรบ้างเนี่ยเอาแตงกวาไปด้วยเอาอันนี้ไชเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ให้ลูกโป่ง ให้ลูกโป่งครับ
ให้กินหมดเลยแลกกับการที่คุณเอาอันนี้ให้เราขอบคุณนะคะแล้วคุณมาทำอะไรในป่าเฮ้ย เอ้ยทุกคนเขาอีโมจิแบบรักให้เราด้วย
ให้ใจไปเลยรักนะ
เฮ้ยน่ารักว่ะให้ใจไปเลยรักนะโอ้โหเปิดมาก็รักนะแล้วทุกคนคือคุณเดอะฮักคุณมาทำอะไรในป่าแบบว่ามันไม่
ฉันมาเดินเล่น
ป่ามันไม่มีอะไรเลยนะคุณไม่ไปแบบว่าช่วยคนเหรอฉันมาเดินเล่นอ๋อนึกว่าคุณจะแบบว่าไปช่วยแบบ
มาช่วยเธอไง
คนในเมืองหรือว่าต่อสู้กับเหล่าวายร้ายงี้
เธอต้องหลบฝน
มาช่วยเธอไงอ๋อคือตอนแรกคุณยังไม่รู้เลยว่ามีเราในป่า
<laughs> ช่วยผู้หญิงหลบฝน ช่วยหวานหลบฝน
เธอต้องหลบฝนโอเคค่ะตอนนี้กำลังหลบอยู่ แล้วดูทรงฝนน่าจะนานนะคะกว่าจะหายเนี่ย
ฉันมีขวานด้วย
เราจะทำอะไรกันดีอ่ะคุณมีกิจกรรมอะไรให้เล่นไหม
ขวานตอนที่ฉันสู้กับ
ฉันมีขวานด้วยหุ้ยขวานทำไมขวานใหญ่จังเลยอ่ะ
ธานอส
โห ขอดูได้ไหมคะ
ดูได้เลยเดี๋ยวฉันให้ดู
ขวานตอนที่ฉันสู้กับธานอส อ๋อตอนเขาสู้กับธานอสเขาใช้ขวานด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันทุกคนคือผมเคยเห็นเหมือนฮักมันแบกขวานอะ
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ แล้วมันยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยคุณ เอ๊ะทดสอบความแรงไงน่ะ
อย่าตีฉัน
damage attack damage 8เลยนะทุกคน อย่าตีฉัน โอ้โหตีไปคุณก็ไม่เจ็บหรอก คุณแบบว่าแข็งแกร่งไง เดี๋ยวหาสัตว์แถวนี้ก็ได้คุณเดอะฮัก
<laughs>
อยากลองแบบว่าความเร็วของมันอะความแรงนี่ไม่ใช่ความเร็ว
เธอ ฝนมันตก
เธอคะว่าไง ฝนมันตก โอ๊ยตกไม่เป็นไรค่ะเรื่องแค่นี้
แล้วมันมีแคมป์ไฟไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะหาแคมป์ไฟให้หวาน
ปกติก็แบบว่าตากฝนอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อย
นี่ไงมีแคมป์ไฟอยู่นะครับ
ไปทุกคนเราไปหาสัตว์มาตีเล่นกันดีกว่า อยากรู้ความแรงของมันนะตั้ง8เลยนะ แต่ดูท่าแถวนี้จะไม่มีสัตว์เลยอะทุกคนพวกซอมบี้ก็ไม่มีอะ
เดี๋ยว ฉันช่วยเธอ เดี๋ยวฉัน
สงสัยมันเป็นโลกแบบว่าของแบบว่า
ปกป้องเธอเอง
พวก ซูเปอร์ฮีโร่มันก็เลยไม่ค่อยมีหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง อุ้ยขอบคุณอ่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหเมื่อกี้อยู่ดีก็ตก เอ้าคุณมันมาเร็วจังอะเมื่อกี้ฉันวิ่งมาตั้งไกลกว่าจะถึงนี่ โอ้คุณวิ่งแป๊บเดียวคุณก็ถึงแล้ว
ฉันวิ่งเร็วกว่าเธอยังไงล่ะ
คุณเร็วเกินไปบางที ทุกคนเราต้องหาขึ้นที่สูง
<laughs>
เอ้ยนี่ไง มันคือจิงโจ้ อุ้ย มัน อุ้ย นี่แน่ มันก็แรงนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก็โอเคค่ะ โอเค เอ้ยนี่ไง เราจะทดสอบกับซอมบี้ทุกคน
นี่ทดสอบซอมบี้นะครับ
ซอมบี้เป็นแบบตัวแบบเขาเรียกอะไรอะตัว นี่แน่ อุ้ยโคตรแรง
นี่
ถ้ากระโดดแล้วฟันเนี่ยคือโคตรแรงทุกคน เจ๋งเจ๋งลูกจิงโจ้หวัดดี
เอ้ยไอ้นี่อ๋อมันสามารถเก็บอย่างนี้ได้
หวัดดีนายมาเป็นเพื่อนกับฉันไหม อุ้ย
ลูกอะไรอ่ะ
เฮ้ย
Passion Fruit
เดี๋ยวนะ จิงโจ้ตีเราอ่ะได้นี่แน
เราเก็บไปให้หวานดีไหมเราเก็บไปให้ห่วาน
นี่แน
หวานหาอีกแล้วแป๊บเดียวหาเองอ๋อ
่ นี่แน่เรียบร้อย
นี่ไงอยู่ตรงนี้
โห จิงโจ้ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยซะหน่อยจิงโจ้ตีเราก่อนอ่ะ
นี่เธอ
คุณเดอะฮะคุณไปไหนมา อะไรเนี่ย มันคืออีหยังนี่
มาเก็บ
passion fruit มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เสาวรสเหรอ เอ๊ะ เสาวรสป่ะเก็บผลไม้กับฉันไหม ได้ค่ะ ได้ เดี๋ยวขอกิน ราสเบอร์รี่มิลค์เชคก่อนแล้วกัน โห อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ผงกระดูกทุกคนเอาไปทำให้แบบว่า ให้ผลไม้
ต้นไม้โต
แล้วก็พวกพืชอะไรโตเร็วทุกคน
ให้ต้นไม้โต นี
เฮ้ย อะไรเนี่ย
่ เก็บผลไม้
อ๋อ ใส่บนต้นไม้ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม โอ้ นี่ไง นี่ไง มันจะเป็น ผลไม้อะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นทุเรียนปะ
มันจะเป็นอะไรอ่ะ มันสุดๆได้แค่นี้ใช่ไหมอ่ะ
ทุเรียนนี่
ขอดูก่อนสิ
อันนี้คือทุเรียนนะครับ
ไม่ drop อ๋อ นี่ drop แล้ว โอ้ย ที่พื้นเยอะแยะเลย
นี่เธอทุเรียนทุเรียน
มันคืออะไรอ่ะทุกคน ตัวหวานเต็มแบบนึงนะ
นี่มีทุเรียนด้วยนะครับ
ทิ้งไป อันเนี้ยบอลลูน เอ้า บอลลูนมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวอันนี้โอ้โหทุกคนทิ้งไปก่อน
<laughs> ผมเพิ่งโยนให้ไปนี่หวานไม่ดูเลยทุกคนหวานไม่เคยดูเลยหวานไม่เคยสนใจเลย
ทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งโต๊ะครับต้องมีแล้ว อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ทิ้ง แล้วบอลลูนมาจากไหนอ่ะ ใช้ไงอ่ะ นี่ไง เฮ้ย อ้า ทุกคนน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
น่ารัก
ถ้าตีอยู่จะแตกไหมอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง อ้าว เงี้ย อุ้ย มันเป็นบอลลูนที่แตกเลย อ๋อ เราเป่าได้ เฮ้ยทุกคนเยอะมากโอ้โห โอ้โหเยอะมากเยอะมากเลย
ฉันเพิ่งไปขโมยมาจาก
เยอะมากเยอะมากอุ้ยทุกคนเราเอ้ย โอเคทุกคนสิ่งที่สนุกที่สุดใน Minecraft ก็คือการเล่นบอลลูนฉันเพิ่งไปขโมยมาจากงานวันเด็กอ้าวงานวันเด็กอ๋อนี่งานวันเด็กมันต้องผ่านมาตั้งหลาย
งานวันเด็ก <laughs>
วันหลายคืนโอ้ทุกคนโคตรหนุก โคตรน่ารักอะตะมุตะมิดีทุกคนดูดิ มาอุ้ย โอ้อ่ะเรา
หวานไม่เห็นทุเรียนเราจริงๆเหรอผมว่าผมต้องเก็บไปให้หวานใหม่ละ
มาคุณเดอะฮักเราจะมาจบคลิปกันดีกว่านะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราจะเล่นกันเยอะเกินไปรู้สึกไม่สบายแล้วฝนมันตก
หวานชอบกินทุเรียนมากนะ คือหวานก็ชอบกินทุเรียนมากเลยจริงๆนะทุกคน
รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เลยอะ อะไรอ่ะไม่ได้ให้อะไรมาโอเคมาคุณเดอะฮักเรามาจบคลิปกันดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็คุณเดอะฮักด้วยนะคะ
ทุเรียน อะไร ให้ทุเรียนไป เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ให้ทุเรียนโอเคคำถามสำหรับคลิปนี้ผมนะ
คือหวานรู้สึกเหมือนหวานจะเป็นไข้แล้วหวานเอาตากฝนเยอะเกินไปนะทุกคน
คำถามท้ายคลิปนะผมก็คือชอบกินทุเรียนไหมทุกคน
อยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรกับใครยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ
เอ้ยมาทุเรียนฉันก่อน โอ้
วันจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะจะ